<laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าทุกสิ่งก็คือหนึ่งเดียวและหนึ่งเดียวก็คือทุกสิ่งตัวเราก็คือโลกโลกก็คือตัวเรารู้จักกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันไหมครับตัวอย่างง่ายๆก็เช่นเจ้าสิ่งนี้นะครับซึ่งมันก็คือแป้งสาลีนั่นเองซึ่งแป้งสาลีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเรานั้นจะเอาไปทำอะไรเชฟจะเอาไปทำอะไรแล้วมันก็จะเกิดออกมาเป็นวัตถุดิบเหมือนกันแต่ว่าผลลัพธ์มันต่างกันซึ่งมันก็คือกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน <laughs> กูเป็นอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับสองสามสัปดาห์ก่อนผมก็ได้มีเวลาว่างนิดหน่อยเข้าไปในเมืองนะครับแล้วก็ได้ไปกินราเมงร้านหนึ่งซึ่งราเมงร้านนั้นเป็นร้านที่ทำเส้นราเมงด้วยตัวเองนะครับก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าเส้นร้านนี้มันอร่อยมากเว้ยความอร่อยของราเมงมันไม่ได้อยู่ที่น้ำซุปหรือหมูชาชูหรือเส้นมันต้องคือการรวบรวมทั้งหมดทุกอย่างเข้าด้วยกันและเกิดเป็นความอร่อยถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเด่นมันก็อาจจะไม่อร่อยเท่ากันดังนั้นราเมงที่อร่อยก็คืออร่อยนั่นแหละผมก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากจะลองทำเส้นราเมงหรือเส้นอะไรสักอย่างที่มันเป็นเส้นๆเองบ้างแล้วผมก็ได้ทำการค้นคว้าข้อมูลมาแต่เป็นจำนวนมากนะครับว่าเส้นราเมงหรือเส้นอะไรที่มันทำค่อนข้างง่ายแล้วผมก็ได้ค้นพบกับเส้นอุด้งนะครับหลายคนก็จะรู้จักกันดีนะครับก็มีความหนาประมาณ สองถึงสาม มิลนะครับแล้วก็มีความยาวเป็นลักษณะกลมๆนุ่มๆมันเป็นเส้นที่ทำง่ายที่สุดด้วยคือเส้นของทางญี่ปุ่นมันก็มีหลายแบบนะครับเส้นโซเมงโซบะอุด้งที่วันนี้เราจะมาทำเส้นอุด้งกันครับก็สำหรับประวัติของเส้นอุด้งนะครับเส้นอุด้งนั้นเกิดขึ้นประมาณเมื่อศตวรรษที่เก้านะครับชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นพระนะครับได้เดินทางไปยังประเทศจีนเมืองอะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ได้รับอิทธิพลมาเอากลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็เชิดชูพระรูปนี้นะครับว่าเป็นต้นตำรับของเส้นอุด้งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันซึ่งอันนี้คือประวัติโดยย่อหรือเปล่าคือไม่ใช่กูจำได้แค่นี้กูก็เลยย่อเหลือแค่นี้เอาจริงๆนะมันก็ดูทำง่ายมากเลยผมก็ลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตวัตถุดิบหลักๆในการทำเส้นอุด้งนั่นก็คือแป้งครับก็เส้นมันก็คือแป้งไม่ใช่หรอวะแป้งสาลีอย่างเดียวเลยคือผมก็ไม่รู้สูตรนะชั่งตวงวัดอะไรก็ไม่มีที่วัดนะครับดังนั้นนี่ก็คือการทำอาหารตามฉบับโอตาคุที่ขี้เกียจที่สุดในโลกนะครับเอาไปเลยไปเลยโชว์ดำ ที่สำหรับใส่แป้งนะคือมันก็ไม่มีขั้นตอนตายตัวหรืออะไรเลยดูแค่ว่าแกะยังไงวะแป้งสาลีนะครับหรือแป้งเค้กหรือแป้งขนมปังอะไรก็ได้ต้องใช้เท่าไหร่วะคือตามสูตรเนี่ยเขาให้ใช้สามร้อยกรัมกินคนเดียวมันต้องเยอะขนาดไหนวะปรุงนิดนึงก็คือต้องใส่เกลือเนาะเกลือจ้าเขาบอกให้ใส่เกลือ สามช้อนชาคิดว่าถ้าดูวันนี้เราก็ไปหาสูตรตามอินเทอร์เน็ตดีกว่าเกลือสามช้อนชามันเท่าไหร่วะ ผมใครเป็นหรือเปล่า จับแป้งแล้วแม่งจักจี้มากเลยรู้สึกแบบฝืดๆแล้วมันมันจักจี้อะมันขนลุกอะมีใครเป็นก็คอมเมนต์กันบอกด้วยอันนี้ผมบอกอัตราส่วนตามสูตรแล้วกันว่าถ้าเกิดตามตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยก็คือแป้งสามร้อยกรัมน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลเกลือสามช้อนชาปริมาณที่คิดว่าน่าจะโอเคแต่อันนี้ก็ random เราก็ต้องนวดไปเรื่อยๆนะครับใส่น้ำไปทีละนิดรอดป่าวะ ผมว่ามันน้อยไปนะเนี่ยจริงๆมันก็โอเคอยู่ ทุกคนครับรู้สึกว่าจะใส่น้ำเยอะไปต้องเพิ่มแป้งว่ะ เพิ่มแป้งนิดนึง ประมาณนี้แหละการทำอาหารตามใจตัวเองจริงๆเลยผมรู้นะครับว่าคนที่ทำอาหารหรือทำขนมเป็นประจำกำลังด่าผมอยู่ว่ามึงทำไม่เป็นใช่กูทำไม่เป็นไงมันรู้สึกมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันเลยมันก็ติดมือไปหมดเลยแบบสไปเดอร์แมน แบบนี้มันใช่เหรอวะ เมื่อยแขนนะอันนี้เป็นขั้นตอนผสมนะยังไม่นวดนะอุด้งนี่มันทำยากจังวะเราต้องพยายามทำให้มันเป็นกลมๆก่อนก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยต้องพยายามให้มันเป็นกลมๆก่อน จางจางจะกระจังจางชิงแป้งอุด้งที่เราทำการผสมมาเรียบร้อยเหมือนซาลาเปาเลยน่ากินว่ะขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการนวดนะครับขั้นตอนการนวดของอุด้งเนี่ยตามประเพณีญี่ปุ่นแล้วมีขั้นตอนวิธีที่แบบว่าไม่เหมือนการทำเส้นอย่างอื่นนะโอเคอันนี้เป็นถุงซิปล็อกนะครับเอาแป้งที่เราได้เนี่ยใส่เข้าไปในนี้ชุบแล้วก็จะเป็นขั้นตอนที่ hardcore นิดนึงนะฮะ เหยียบ เหยียบรุนแรงไปหน่อยถุงแตกเลย <laughs> พอเราเหยียบได้รอบนึงเนี่ยก็ต้องเอาออกมาเหยียบใหม่ติดกันหมดเลยรู้สึกมันเหนียวขึ้นนะเราก็ปั้นให้เป็นกลมๆต่อแล้วก็เหยียบต่อครับผม ทุกคนก็อาจจะแบบว่าทำไมถึงใช้เท้ากับของกินแบบนี้คือมันเป็นทำเป็นเหมือนเป็นวัฒนธรรมทางญี่ปุ่นนะครับผมก็ทำตามๆเข้ามาเพื่อเหมือนกับว่าแรงอัดมันจะมากกว่าการใช้มืออะไรอย่างนี้ทำให้เป็นเส้นที่แบบว่ามีความเหนียวนุ่มมากขึ้นนะโอเคขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องทำเส้นให้มันเป็นแบนๆเราต้องโรยเอ่อแป้งข้าวโพด อ่าแป้งข้าวโพดไม่ติดกัน โอ้ยมัน มันจะกระจีอะ แป้งมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันอะปกติมันก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นร้านเบเกอรี่เขาใช้ใช่ไหมที่แบบนวดๆแป้งอันนี้มันอะไรไม่รู้ เฮ้ย เออมันติดกันนะอ๋อมันเป็นกระดาษอะมันก็ติดดิไม่ได้ไม่ work ไม่ work มือก็ได้ พยายามทำให้มันแบบเป็นแผ่นกว้างๆที่สุดนะน่าจะได้อยู่เลยแต่ละคนขี้เกียจนะมันไม่ต้องมีวัตถุดิบอะไรก็ได้เราก็ทำตามที่เรามีน่าจะกินได้เหมือนกัน โอเคแล้วก็มาหั่นในเขียง ให้มันแบบเป็นหลายๆเส้น ก็ตัดทิ้งไปก่อนนะแบ่งเส้นไปนะฮึบฮึบเป็นเส้นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันกลับมาเป็นก้อนอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้มันกลับเป็นก้อนนะพอพับแล้วมันก็กลับเป็นก้อนนะแต่ต้องกลับไปเป็นหนึ่งเดียวกันโอเคเริ่มต้นกันใหม่ โรยอันนี้เพิ่มนิดนึง เฮ้ยรอบนี้ work รอบนี้ work work แน่แน่เฮ้ยมันไม่ติดกันแล้วมันดูไม่ติดกันแล้ว อ่าวันนี้ฮึบอ่ามันเป็นเส้นไหมมันกลับเป็นก้อนอีกแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นเส้นกันอย่างนี้เลยแล้วกัน เส้นอุด้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือเส้นอุด้งของเราในวันนี้จอง กูสร้างปีศาจขึ้นมาอีกแล้วเพิ่งตัดสินมันจากหน้าตาผ่านการต้มแล้วก็ผ่านการกินคู่กับซอสมันอาจจะรับรู้ได้ว่ามันอร่อยจริงๆมันอาจจะเป็นเนี่ยจะเป็นการปฏิวัติวงการอุด้งของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับเชฟญี่ปุ่นมาเห็นอุด้งสภาพแบบนี้เขาอาจจะร้องไห้ไปแล้วไปต้มกันเลย อีกซอ อันนี้เราจะมาปรุงซอสกัน ปกติอุด้งเนี่ยมันก็กินได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะ อากาศเมืองไทยก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนก็เป็นเดือนที่ฤดูควรจะเป็นฤดูหนาว แต่ประเทศไทยมันก็มีแต่ร้อนกับฝนนะครับ กินอุด้งเย็นเถอะ ซุปสำเร็จรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าผสมน้ำแล้วก็กินกับพวกโซบะ ประมาณนี้ แล้วก็เพื่อความกลมกล่อมเราจะใส่วาซาบิไปด้วยนะครับ วาซาบิ จริงมันก็ควรมีอะไรที่แบบว่าเป็นหัวหอมหัวไชเท้าใช่ไหมก็อย่างว่าแหละขี้เกียจและนี่ก็คือหน้าตาของเส้นอุด้งที่เราทำมาเพื่อจะปฏิวัติวงการอุด้งแห่งประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นพอคลิปนี้ออกไปคนญี่ปุ่นทุกคนจะต้องร้อง ว้าวนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่คือเมนูอุด้ง homemade ที่ซอมบี้เซนเซเป็นคนทำนะครับเออหน้าตามันก็ <laughs> ไม่ไม่มีความเป็นเส้นเลยอ่ะดูนะ ผมได้สร้าง monster ขึ้นมาแล้ว นี่คือปีศาจแห่งด้านมืด ต้องลองชิมดูถึงจะรู้อ่ะ ลองดู ไปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม อืมกินสำเร็จรูปดีกว่า